คนละคอร์สคอร์สคอร์ส
เฮ้ยเสียงปืนมาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้
อ้าวพี่นุ๊กล้ม
<laughs>
อา
เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้
หน้านี่แหละ อยู่ตรงหลังหิน
เห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยจัดให้เรียบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับพี่นูปนะครับและพี่ส้มจุกรวมถึงพี่สาสาและน้องออยในเกม pubg นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนพี่ส้มจุกจะบอกว่าแผนที่มันใหญ่ไปไม่ค่อยถนัดนะครับก็เลยมาทำคลิปใหม่ ในแผนที่ที่มีขนาดเล็กลงที่ชื่อว่าคาราคินนั่นเอง ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
อ่าวันนี้พี่นูปก็จะอยู่กับพี่อาสาส่วนน้องออยก็จะอยู่กับพี่ส้มจุกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับอ๋อนี่ไง
ไหนเอ่ยนี่ไงนี่ไง
เออ
เดี๋ยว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 ผมไปทำอะไรให้คุณครับ ผมไปขี้นะขี้หน้าบ้านคุณเหรอครับ
เออ เออ
ฮะมาถึงก็ว่าใส่ใหญ่อะไรนะครับ
ตัว
แผนที่นี้มันเล็กสักนิดนึงนะดังนั้นเนี่ยใครที่ลงไม่ดีนะก็จะโดนคนอื่นฆาตกรรมซะก่อนนะ
โอ้โหลุ่มเพียบอย่างนี้ชอบเลย
ของเรามีนิดหน่อย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
พี่นูบด้านซ้ายนะด้านซ้ายนะสองตัว
โอเคเขาลงข้างบนใหญ่
เฮ้ยมันมันมีตัววิ่งเข้าบ้านข้างหน้าแล้ว เอาไงดี
เออ ลงแล้วล่ะพี่ ต้องลงแล้วแหละ
ต้องลงแล้วชั่วโมงนี้
ดังนั้นต้อง
เอาเลย
จังหวะนี้ต้องไฝว้แล้ว
ขอปืนแบบว่า
สงสัย ต้องหาระเบิดมือ
ลูกซองก็ได้ชั่วโมงนี้ ได้ปืนแล้วน้องออยมาตรงนี้ได้สองอันเลย
จัดไปแป๊บหนึ่งนะครับ
เราน่าจะรอดแล้วล่ะ
เฮ้ย เสียงปืนแปลก
เอาเลย เอาเลยคนละคอร์สคอร์สคอร์ส
ๆรอบแล้ว เฮ้ยเสียงปืนมาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้
อ้าวพี่นูบล้ม
อ้า
<laughs>
ว
ผมโดนยิง พี่นุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วยหาที่ซ่อนเลยครับ
เราอยู่นอกวงซะด้วยสิแต่ว่าเขาคงไม่ออกมาเล่นเราหรอกอยู่มาร์คสองนะ
เฮ้ยผมเห็นแล้วนะยืนอยู่ตรงนั้นนะชุดหมีอะยืนนิ่งอะตัวฟรีอีกตัวนึงอะ
โอ้ ผมเอาวิ่งหนีก่อน
ใครใครวิ่งมาใครวิ่งมา
ไอพี่นุ๊บพยาที่ผมผมมีสามอัน
ใครวิ่งมาใครวิ่งมา ใครวิ่งมา ใครวิ่งมาเสร็จเสร็จโจรเสร็จโจร
อื มใส่ให้ยับ
ยังโชคดีเป็นวงหนึ่งอยู่ เพื่อเติมน่าจะทันอยู่เฮ้ย
ระวังจ้า
มันอยู่หลังก้อนหินอะ อุ๊ย
เขาอยู่ไม่ไกลเรานะ
อย่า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 พึ่งอย่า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 พึ่ง
น่าจะเสียงปืนนะครับ ที่พวกเขาโดนกันแน่นอน
ใช่ใช่อยู่ทางขวาเราเมื่อกี้
เฮ้ย เอ็ม สี่ หนึ่งหกเยี่ยม
นี่ไง
อ้าวทางตันซะแล้ว
เฮ้ย
ตอนออกเดี๋ยวปุ๊บนะ
โอเค ว้ายพี่
เอ้ยออยน็อกแล้วคิวฟีดส้มจุกโดนยิงหัว
ลงหมดเลย
อ้าวเกมไวอีกแล้วอะ
<laughs> เนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านนี้กันเนี่ย
งั้นเราก็ไปจัดการซะ
จะกำลังจะระเบิดเอสอีโมลงไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปล้างแค้นให้ก่อนแล้วกันยังไงเราก็ชนะนะ
เปลี่ยนปืนไม่ทัน
แต่ขอไปล้างแค้นให้เขาซะหน่อยหรือว่าให้เขาสำเร็จโทษก็ไม่รู้
นี่แหละกำลังกำลังจะโยนโยนเนี่ยกำลังจะทำอย่างเงี้ยแหละโอ้มันระเบิดที่กำลังจะโยนเลยโถเอ้ย
นี่นี่นี่เนี่ยหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้
เห็นแต่สโมกนะยังไม่เห็นตัว
อยู่ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันมันระเบิดเสร็จปุ๊บมันไปไม่ได้ไงมันขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยมันโดดขึ้นมาแล้วยิงยัดไปเลยอยู่ข้างหน้าโดนวงแล้ว
ไหนอะผมไม่เห็นเลย
ตายวงตายวง
ได้ยินแต่เสียงปืน
ระวัง
เฮ้ย
ใช่ดูเลย
ระวัง หน้าประตูแล้วหน้าประตู
โอ
เอ้า
แล้ว
้
พี่นูบโดน
พี่นพโดน
โดน โดนจากที่อื่นน่ะ
นั่นไงด้านหลังไง
ไอ้นี่แหละไอ้ไม่ใช่คือด้านหลังด้านหลัง
โอ้โห ตายเถอะ
เดี๋ยวผมไปแก้แค้นให้ครับ
โอ้โห เลเวลห้าร้อยจะด้วย อันนี้
ทำไมมันพลังมันลดไม่ลดเลยวะทั้งทั้ง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงวิ่งมานี่
มันใจเย็นมากเลยนะดูดินะถ้ามันอยู่นอก
ใช่เล่นชิลมาก
เออมันอยู่นอกวงแท้ๆน่ะ
โอ้ยสองตัวอ้าวอ้าวอ้าว
เดินฟาร์มเดินฟาร์มปลาดูดิ
โอ้โห จุ่มวงกันเลยนะ ยอมจุ่มวงกันเลยนะ
อยู่ในวงอยู่ในวงกันฮะ
ไม่มันไม่กลัวเลยมันเดินธรรมดาช้อปปิ้งเหมือนอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยดูดิ
อืม อยู่ข้างบน
นี่ข้างบนนั่นอีก
อยู่ข้างบนข้างบนเนิน ข้างบนเนิน แต่ว่าข้างบนคนละทีมกัน นี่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 
ชิลมากอ่ะ
ใจเย็นมาก
เออ
ไอ้ไอ้
นี่ไงนี่ไง
เรียบร้อย
โอเค
นี่เหรอครับวาย
ใช่แล้วใช่แล้ว
เคเค เหรอครับ
เห็นกันป่าราบเรา
ฮะ
<laughs>
เล่นมันวิ่งกันป่าราบ
วายเคเค เหรอครับ
ไอ้ไอ้ไอ้สองไอ้สองตัวนี้มันยอมจุ่มวงเลยนะดูดิ
ต้องอย่างนี้สิ
เออ
ไอ้เขามีกระเป๋ากันวง
นั่งรอเลยอะ
เขามีกระเป๋ากันวงนะ
ไม่มี
เหรอ
นี่เหรออันนี้กำลังวิ่งชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว
น่ะมัน
เฮ้ยมันโยนแล้วมันโยนระเบิดควันแล้ว
มันจะวิ่ง มันวิ่งแล้ว วิ่งไปแล้ว
มันจะวิ่งไปหาเรานะอาสาเราเราวิ่ง
เอ้า
มันวิ่งเข้าวงครับ
เออมันมันกำลังวิ่งเข้าวงเหมือนกันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนินข้างหน้านี่ใครอยู่อะข้างหน้าอาสาปะวะวิ่งผ่านเนินมาเนี่ย
โอ้โห เยี่ยมมาก
อาสาระวังอยู่ใครกระโดดอยู่อะ
เฮ้ยระเบิดโยนระเบิด
โดน โดนแล้ว
Sticky bomb sticky bomb
ใครโดน
ชอบ
โดนไปหนึ่ง
โอ้โห
นี่แหละนี่แหละไอ้ไมมี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเธอตรงนั้นแหละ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 ตรง
อ่ะโดนแล้วนั่นแหละเอาเอามันเอามันเอามัน
หน้า
นั้นแหละ
เอามันเอามันอยู่แล้ว
หลังโดนหน้าหลังอ่ะ
เอามันเอามันเอามัน
หน้าหลังอ้าวอ้า
เฮ้ยมันยิงว่าวมันยิงว่าวมันโลกมันโลกมันโลก
อ้า อ้า
โอ้โห
หน้า
ลาไม่
จ้าจ๋า
หรือหลัง
มันปาซีโฟไปแล้ว
ไอตัวนั้นเลยที่กำลังดูอยู่เนี่ย
ระวังนะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านี่แหละ
อ่า เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้
อยู่ตรงหลังหิน
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยจัดให้เรียบร้อยจะอาก้าเลย
อื้อหือ ในตาเนี่ยยังไงก็ต้องมีฝ่ายแพ้ชนะแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้พี่ส้มจุกบอกว่าขอ ชนะตาเดียวถือว่าชนะเลยสำหรับทีมพี่ส้มจุกนะส่วนพี่นูปเนี่ยนำมาแล้วหนึ่งทีหนึ่งตาดังนั้นตาเนี้ยถ้าชนะก็คือชนะเหมือนกัน ดังนั้นแมตช์นี้คือแมตช์ชี้ขาดครับว่าใครจะอยู่หรือไปคาดว่าพี่ส้มจุกน่าจะ โดนทีมอื่นฆ่าก่อนที่พี่นูปจะได้ฆ่านะ
ทำไมเขาบูลลี่เราอย่างเงี้ยน้องออย จัด
<laughs>
จัดให้ สะสมสักตาดิ
ไม่เวลาเวลานักมวยเขาจะต่อยกันเนี่ยเวลาสื่อมวลชนมันสัมภาษณ์ทำข่าวเนี่ยมันจะต้องมีการจ้องหน้ากันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะนั้นนะ
อันนี้ไม่เรียกจ้องหน้าเนี่ยเรียกถุยน้ำลายใส่หน้าครับ
<laughs>
อย่าลืมติดตามกันนะครับผมให้พี่นูปโดดนะ
แล้วเมื่อกี้เราลืมดูแล้วว่าเราอยู่แบบเดียวกันหรือเปล่า อ่ะ ไป
เดี๋ยวก็รู้
ไปแล้วไปเจอกันข้างหน้าครับเมืองอัลฮาบานะครับ ดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ตาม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  มีคนกลางร่มแล้ว
สำหรับท่านผู้ชมโอเค
มีคนกลางร่มแล้ว
นั่น
จะรอดหรือเปล่า
อุ้ยตกตก
อุ้ยตกตึกอ่ะ
มีแต่ระเบิด
ยะ
เข้าซ้าย พ้นมา
มาเลยตอนนี้ใครก็ได้ใครก็ได้
ตามข้าพเจ้ามา ได้ยินเสียงอะไรไหม
<chuckles>
ใครจุดประทัดก็ไม่รู้
ตอนนี้เงียบสงบ ตกลงมีคนลงกับเราไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิครับพี่ส้มจุกเขาลงแถวนี้หรือเปล่า
ก็อาจจะไม่รับคำท้าก็ได้นะ
มือทำท้ายอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวพี่นูป
เอาฮาบ้าไม่ใช่เหรออยู่ขวาขวาบนไม่ใช่เหรอ
ใช
ใช่ขวาบ่น
นี่แหละอยู่อยู่นี่แหละ ให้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 นี่ไหมแสดงตัวเลยไหม
อืม
<laughs> กระโดดลงมาเลย
เปิดปีกเข้ามา
ต่อให้กันอย่างนี้แหละ เราเราอยู่นอกวงกันนะเว้ยพี่น้อง เราจะไม่เข้าวงกันเหรอ
โอ้โห โหเยอะด้วย เดี๋ยวขอไปดักก่อนแล้วกัน นั่นไง
อ้าว
ด้านหลัง
อ้าว ไม่ทันอื
เอา
อ้าวส้ม
ม นอนนิ่ง
จุก ล้มเรียบร้อย
โอเค
ชนะง่ายๆอีกแล้วครับท่าน
เพราะฉะนั้น
อืมเจอ
ตานี้เราก็ต้องล้างแค้นให้เขาเหมือนเดิมนะ
<chuckles>
หรือว่าจะโดนสำเร็จแค้นเองก็ไม่รู้
โอเคเราแค่ล้างล้างแค้นไว้ก่อนนะครับ
สงสัย คลิปคลิปต่อไปเราต้องเล่นอาร์เคดรวมทีมกันแล้วแหละ
โอเค
โอเคได้
เดี๋ยวนะ
มาพี่นุ๊บ
อันนี้เดี๋ยว
วิ่งมาละ
อันนี้เดี๋ยว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาเข้าวงละเข้าวงละขอล้างแค้นเลยแล้วกัน
ขอ
ไหนอ่ะ
นี่วิ่งมาทางหลังเนี่ย
ทำนี่ก่อนนะ
นี่ หลังหินลุง
เอาเลยป่ะ
หน่วยแรกเข้าประจำที่ หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสอง
ระวังตัวอาจจะมีตัวอื่นอีกนะ รอมีตัวมีตัว
ล้อมพวกมัน
อ่าพอดีพอดี
เฮ้ยผมโดนผมโดน
มันมีจากตรงอื่นนะ
หลุดเลยเว้ย
เรียบร้อยตายคู่
เอ้า โอเคโชว์ความอ่อน ท่าน <laughs> ผู้ชมดูกันอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าชนะไปสองตานะอันนี้ดูสนุกนะครับไม่ได้เน้นดูแล้วเล่นเก่งอะไรนะครับประมาณว่าเน้นเน้นดูแล้วเรามีรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะนั่นเอง
เขาเรียกเขาเรียกว่าเล่นเพื่อ
มาขิง
สร้าง สัมพันธภาพสัมพันธไมตรีกับเพื่อน
ทำไมตรี
สัมพันธ์ทำไม
<laughs> โอเคก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้แล้วกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่นูปและเพื่อนๆก็ขอลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
ครับ